ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจของ Revit Code Thailand รวมไปถึงห้องเรียนของ REVIT VIP ทุกคลาสเรียนเลยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะจากทางคุณนันทวัฒน์นะครับ เป็นลูกศิษย์ที่เคยลงคลาสของRevit ทาง Facebook ไว้นะครับ ถามเกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำพวก ราวกันตกบนบันไดนะครับว่าถ้ามันเป็นกรณีเหล็กดัดเนี่ย เวลาเรา add item ลงไปแล้วทำไม item มันถึงไม่ถูกโชว์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายวิธีการนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรเนาะนะก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีกติกาง่ายๆของการเซตพวก railing พวกนี้นะครับ คือไม่ว่าเราจะทำ railing อะไรก็ตามเนี่ย เราอาจจะต้องเซต railing ในรูปแบบของ object เป็นชิ้นๆนะครับ อย่างกรณีเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูราวกันตกเนี่ยนะครับ ผมจะแยก item ออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ตัวที่เป็นลวดลายนะครับ กับตัวที่เป็นแนวตั้ง ผมจะไม่เขียน pattern ที่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เราทำ รูปแบบของบันไดที่มันเป็นองศาเอียงเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มัน stand alone ออกจากกันเลยก็คือเขียนเป็น object แยกนะครับ ส่วนโมดูลที่มันเป็น pattern ก็ให้มันเป็น pattern ของมันไปนะ จากนั้นแล้วเนี่ยก็โหลดเข้าไปในโปรเจกต์นะครับอันนี้ผมเปิดโปรเจกต์ไว้เป็นโปรเจกต์2เอาลวดลายกับตัวของ vertical นะครับ โหลดเข้าไปในโปรเจกต์เช่นเดียวกัน นะ อันนี้ที่โหลดเข้ามาแล้ว จากนั้นแล้วไปที่ราวกันตกครับเนาะ add ราวกันตกใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะ add ราวกันตกใหม่นะครับ เป็น new ตั้งชื่อ new เลยนะครับ จากนั้นแล้วก็ไปที่ baluster นะครับ add baluster ตัวแรกนะครับ เป็นเหมือนกับ offset ขึ้นบนพื้น 0.2 นะครับ เลือกโปรไฟล์เป็น square 20 มิลนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็น square 20 มิลเหมือนกัน แต่ offset อยู่ที่ 0.95 นะครับ เนาะ apply นะครับ โอเค เราจะได้เส้นที่เป็นแนวนอนนะครับ ด้านบนด้านล่างถูกไหม จากนั้นเรามาเอา pattern มาลงนะครับ pattern ที่เราจะมาลงก็คือเราจะ add เข้าไปในงานนะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวแนวตั้งอยู่ เราจะเปลี่ยนแนวตั้งให้เป็นตัว V แทนนะครับ เนาะ sizing อยู่ที่ 0.25 นะครับ จากนั้น ตัวต่อไปเรา duplicate เพิ่มเลยครับ คือ add ลวดลายเพิ่มนั่นเองนะ เป็นลวดลายต่อเนื่อง ก็เป็นตัวเหล็กดัดนะครับ ก็ add อยู่ที่ 0.25 เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้ ตรงบริเวณ stair นะครับ เราจะไม่ให้ใช้การ add item นะ เพราะเราต้องการให้มันอ่านค่าตาม pattern ของเรานะ เพราะฉะนั้นเรากดตรงนี้ออกไปเลย นะครับ beginning ประมาณนี้แหละนะ apply โอเค จากนั้นเราตั้งค่าตัวลวดลายเนี่ยให้มัน on บนเส้นนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมยกขึ้นไป 0.2 นะ ลวดลายด้วยนะครับ 0.2 โอเค ตัวลายแนวนอนน่าจะต้องยกขึ้นอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปแก้นิดนึง ลายแนวนอนยกขึ้นไปอีกสัก 0.0 เห็นไหม 0.097 ตัวดี เนาะ กดโอเค apply โอเค นะครับ ลอง simple ลากดูสิ กด finish นะ รู 3D view โอเค ก็วิ่งดีนะครับ อันนี้ลายตรงนี้หลุดนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะ ลองไปเซตให้มัน on อยู่เหมือนด้านล่างนี้แล้วกันนะครับนะ ผม ไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วกันเนาะ คอนเทนต์มันไม่ได้เป็นเรื่องของลวดลายนะ เป็นการ add ลวดลายเอาเข้าไปในตัวบันไดทำอย่างไรนะครับ คราวนี้เราจะเอาลวดราวกันตกเนี้ยไปใส่ไว้ในบันไดบ้างแล้ว เราก็ไปเลือกบันไดนะครับ เลือกราวกันตก เลือกรูปแบบบันได new ที่เราเซตไว้ กดโอเคนะครับ แล้วก็เขียนบันได โอเค กด finish เรียบร้อยเห็นไหม เราก็ได้ราวกันตกเรียบร้อยครับ ไม่ยากเลย ลองดูนะครับ โอเคครับสำหรับ คำถามนี้ต้องขอขอบคุณ เจ้าของคำถามด้วยนะครับ คุณนันทวัฒน์ท็อปนะ ดีมากๆ โอเคครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามกันใน EP ต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆจะเอามาแบ่งปันอีกนะ โอเค ผมก็ช่วงนี้ติดภารกิจค่อนข้างเยอะเลยนะ เรียนต่อด้วยนะครับ ก็จะพยายามรีบตอบคำถามให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ใหญ่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม